ล่าปลาในบ่อน้ำลึกลับที่ซ่อนอยู่กลางป่า
สำหรับ EP นี้เราจะพาทุกท่านออกไปท่ามกลางต้นไม้และป่าเขา
โหดพอสมควรนะครับ
เขานะครับ
ว่าเนื่องจากช่วงนี้ที่เราถ่ายทำเนี่ยเป็นฤดูกาลแห่งการหาเห็ดนั่นเองนะบ้านของผมก็มีการไปหาเห็ดในป่านะครับแล้วพ่อของผมบังเอิญไปพบกับบ่อน้ำที่อยู่ข้ามกลางป่าและสงสัยว่าบ่อนี้อาจจะมีปลาอยู่หลายชนิดเพราะเนื่องจากจุดนี้เป็นทางผ่านของน้ำในช่วงน้ำท่วมนะเราจึงจะมาช่วยกันตามล่าหาปลาในบ่อนี้นะครับจริงๆว่าบ่อในป่าแบบนี้นะครับจะมีปลาอะไรกันบ้างนะครับ
ที่ ก็เนี่ย และ อยากจะรู้จริง
และวันแรกเราจำเป็นต้องนำโดรนออกสำรวจนะครับเพราะว่าเนื่องจากบ่อไม่มีทางเข้าเลยนะครับแถมรอบๆบ่อเนี่ยก็เต็มไปด้วยต้นไม้และหญ้า
ๆเนี่ย
นี่ครับตอนนี้เราก็มาเปิด
รกนะครับเมื่อพบจุดที่เหมาะสมนะครับก็ได้ทำการถางป่าและต้นไม้เพื่อไปยังหมายนะครับและวันนี้ผมได้มากับอุปกรณ์พิเศษนั่นก็คือกล้องส่องปลานั่นเองที่จะช่วยให้เรารู้ว่าปลาเนี่ยอยู่ตรงไหนนะใหญ่นะครับก็คือปลาตะเพียนและปลานิลนะเราก็ได้รีบลงเบ็ดกันทันทีเลยนะครับเหยื่อลำขนมปังทั่วไปเลยนะตกไปสักพักแล้วเนี่ยอาการของปลาด้านล่างเนี่ยมันยังกินแบบเต็มที่เท่าไหร่นะครับเราจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนแผนนะครับลองมองหาเหยื่อธรรมชาติแถวนี้ดูและแน่นอนครับลองขุดไส้เดือนดูแถวนี้นะครับไส้เดือนเยอะมากๆจึงได้นำไส้เดือนมาเกี่ยวที่ปลายสายของเราเลยนะครับและไม่นานนะปลาตัวแรกก็ขึ้นมานะครับและตัวนี้นะครับก็คือปลานิลนะครับไซส์กำลังเหมาะเลยเรียกว่าไซส์กำลังทอดนะครับปลามีอาการกินค่อนข้างห่างนะครับเป็นปลาเล็กนะครับเราจึงตีหน้าดินทิ้งไว้แล้วหาไม้ไผ่มาทำเบ็ดไทยตกกันแทนที่มันเป็นป่าลึกนะครับจึงไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรไปมากที่เราหาได้เนี่ยก็ทำจากกิ่งไม้แห้งนั่นเองนะการตกปลาแบบเบ็ดไทยโบราณเนี่ยบอกเลยว่ามันมีเสน่ห์ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับก็การได้นั่งจ้องทุ่นดุกดิกดุกดิกแบบนี้นะฟินไปอีกแบบหนึ่งนะครับและก็ยังเชื่อว่าในบ่อนี้นะครับยัง
เรา ส่วน ไทย ไม่ นะครับ นะครับ และ นะครับ นะครับ ทุนนะครับ การ คือ
เราจะได้ปลา
มีปลาตัวใหญ่มากกว่านี้นะติดตาม
อยากจะติด
อะไรเฮ้ยระวังปลาตะเพียนนะ
EP 2 เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะอุปกรณ์ตกปลาราคาถูกนะครับเลือกชมได้ที่หน้าโปรไฟล์ Humma นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Humma fishing ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ